ครับผม วันนี้เราอยู่ที่น้ำทะเล นี่ เราอยู่กับตัวอะไรบ้างครับนี่ dinosaur ก็คือ dinosaur นั่นเองอ๋อ buffalo ควาย Pink buffalo ควายสีชมพู horse ม้า ฟิว Triceratops โอ้ขึ้นมาแล้วครับ Green Triceratops lion สิงโต Yellow lion สิงโตสีเหลือง lion cow วัว Blue cow วัวสีน้ำเงิน Cow turtle เต่า Yellow turtle เต่าสีเหลือง elephant เฮ้ยโอ้ยขึ้นมานะครับ ช้าง purple elephant ช้างสีม่วง elephant buffalo pink buffalo ควายสีชมพู buffalo นี่ dinosaur โอ้อันนี้เป็น dinosaur สามหัวเลยนะครับเนี่ย นะ โอ้ขึ้นแรงมาก มีอะไรอีกครับ Crocodile.